ทรงบ้านแบบโบราณ ที่ยังรักษาคุณลักษณะวัฒนธรรม ไว้แบบเดิมๆ ที่ยังมีอยู่ในประเทศลาว ห้องครัวก็เป็นแบบลาวเดิมๆเดิมๆเดิมที่เดิมที่จะไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> อะไรกันครับเนี่ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปดูบ้านที่ชนบทนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนเด้อ แต่ก่อนก็เคยอยู่หลังนี้นะครับ วันนี้แล้วเราจะได้รู้นะครับ ว่ายังมีโลกอีกใบที่ยังซ่อนอยู่เด้อทุกคน ไปกันโลด Let's go ขั้นตอนแรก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 เราก็ไปด้วยพร้อมกันทั้งครอบครัวเลยเด้อครับ ใครที่อยากจะเป็นครอบครัวกับเราก็เชิญมาดู ต้องไม่กลัวน้ำนะครับผม ว่ายน้ำก็ให้เก่งหน่อยนะ
เอ๊ะมาให้แม่
สองฝากฝั่งก็คือบ้านของคนนะครับ ตรงกลางก็เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านที่ทุกๆคนใช้ดำรงในชีวิตประจำวันนะครับ ทุกคนทั้งกินทั้งอาบทั้งอะไรทั้งหาปลาด้วยนะครับทุกคน นี่แหละนะเขาว่าแม่น้ำคือชีวิตนะครับทุกคน นั่งเรือมาแป๊บเดียวเราก็มาถึงแล้วนะครับ อีกฟากหนึ่งไม่ถึงสองนาทีเลยครับทุกคน ขึ้นมาก็เจอเลยนะครับ บ้านลาวแบบเดิมๆเดิมๆแบบโบราณนะครับทุกคน ข้างล่างก็จะยกสูงขึ้นอีกนิดนึง ฝาก็จะเป็นฝาไม้นะครับ เขาเรียกไม้เฮี้ยนะครับ ภาษาลาวนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะมุงหญ้าคานะครับ แต่สมัยนี้มุงสังกะสีแล้วเด้อ แล้วทุกคนสงสัยไหมครับว่าข้างล่างเนี่ยเขายกสูงขึ้นทำไมทำไม ทุกคนเห็นไหมครับ ข้างล่างเขาจะไว้ของเป็นฟืนเป็นไม้นะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะเขายกสูงเพื่อหลีกเลี่ยงสัตว์ป่านะครับ เพราะว่าบ้านแต่แต่เดิมอ่ะเขาจะอยู่ในป่านะครับ เป็นส่วนมาก แล้วก็จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ที่ใต้ล่างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไร เขาเรียกใต้ถุนบ้านหรือเปล่า แต่ภาษาลาวเขาเรียกก้องล่างนะครับ ก็คือใต้บ้านเราเองนะครับ ก็คือข้างล่างบ้านเรานะครับ แล้วก็ข้างๆบ้านนะครับ จะทำเป็นเตาฟืน หรือว่าห้องครัวนะครับ ทุกคน อันนี้ก็คือเขาเอามาย่างไฟครับทุกคนเพื่อให้มันมันแห้งนะครับ เพื่อให้มันแห้งแล้วก็จะนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ มีข้าวโพดแล้วก็มีอะไรเยอะแยะนะครับ ที่เราต้องการตากแดดนะครับ ให้มันแห้งแล้วก็นำไปใช้ได้เลยแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำก๊อกนะครับทุกคนที่ใส่ไว้กินไว้อาบนะครับ ใครที่อยู่แถวๆนี้สามารถมาใช้ได้เลยฟรีแวบกลับมานี่คือเป็นบ้านหลังแรกของเรานะครับ ที่อยู่ด้วยกันห้าคนพ่อแม่ลูกเด้อสมัยที่ยังไม่มีหลานๆนะครับ แวบเข้าไปดูข้างในหน่อยก็จะเป็นโล่งแบบนี้ห้องเดียวเลยนะครับ ทุกคนเวลานอนก็จะนอนเรียงกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าสมัยนั้นฝนรั่วฟ้าลมอะไรก็เปียกโชกโชนมาก และนี่คือสวรรค์ของคนจนครับทุกคน เวลาที่เหนื่อยจากการทำงานได้กลับบ้านก็ มีความสุขอย่างนี้นี่เอง มันช่างสวยงามมาก แล้วทุกคนล่ะครับชอบแบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อยากเห็นมุมไหนทุกคนบอกผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ทุกคนดูเด้อ ขอบคุณที่ดูคลิปของผมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ Let's go.